เอาละครับผมแล้วกลับมากับ Zellfie อุ้ย ใช่แล้วครับผมแล้วก็ ช่องเรานะครับตอนนี้มีโลโก้ที่สุดเฟี้ยวฟ้าวจะกระดาวดาวแล้วครับผม Zellfie นะงง <laughs> กูเล่นอะไรของกูเนี่ย แล้ววันนี้ครับเรากลับอีกครั้งนะครับกับเกมที่ชื่อว่า Surgeon Simulator 2013 เอาง่ายๆคือเกมจำลองเกี่ยวกับการผ่าตัดนะครับผม เราเริ่มเกมไง ก่อนอื่นเลยครับผม เล่นเกมยังไงครับผม Operation ครับการผ่าตัดครับผม เรามาเริ่มกันที่ด่านแรกเลยมา Let's go baby นี่คือการผ่าตัดหัวใจนะครับ Hey you bitch <laughs> อะไรนะครับ อย่าเพิ่งตาย มานี่มานี่มานี่ <laughs> โอเคครับผม หยิบผ้า เอาผ้ามาเอาผ้าออกมา โอเคครับผมอุ้ยซี่โครงเหมือนกับว่าซี่โครงเนี่ยนะ <laughs> ใช่ อันนี้ จับสิ มึงเตือนเตือน เตือน โอเคครับผมไม่รีรอช้าอะไรทั้งนั้นครับ ขั้นตอนแรกนะครับผมต้องเอาซี่โครงออกก่อนครับผม ปึ๊บ หั่นไงฮะ หั่นไงครับผม โอเคครับซี่โครงอันนี้ใช้ไม่ได้ครับผม ต่อเฮ้ยนาฬิกาหลุดไม่ได้ละ ปึ๊บ <laughs> เดี๋ยวเพิ่งตาย นี่ไง นี่ต้องเอาซี่โครงออกก่อนโอ้ย เขี่ยมขึ้นมา อ๋อใช้ด้านนี้เขี่ยเอา อะ อันนี้ โอเคครับผมเหมือนจะไปด้วยดีครับ ดีหรือเปล่า ออกมาแงะแงะ แงะแงะโอ้ยปอดโอเคครับผมเขี่ยเอากระดูกออกก่อน เขี่ยกระดูกออกก่อนโอเคครับขั้นตอนต่อไปครับผม นี่เลย เฮ้ยจุ๊บปุ๊บปุ๊บ เรียบร้อย เราต้องทำการเจาะกระดูกออกมาครับ มือมึงนี่นี่นี่ เจาะเลยครับผม อ๋อเดี๋ยว นี่กระดูกอยู่นี่ นี่ไง นี่ไง เรียบร้อยครับผมเหมือนจะเป็นไปด้วยดีครับ เหมือนจะเป็นไปด้วยดีครับผมขั้นตอนต่อไปครับผมไม่ยากครับ ไป ขั้นต่อไปไม่ยากครับผม เอาออกซิเจนออก ตื่น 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 โอเคครับ โอเคครับ เหมือนจะเป็นไปด้วยดีครับผม เป็นยังไงหัวใจเจอผมเจอหัวใจแล้วครับ มือติด ติดปอดมึงอ่ะเราต้องทำการฉีดยานะครับผม ชึบ ไปจึ๊บปุ๊บชึบอุ้ยแก้วน้ำ ลงไป โอเคครับผมเป็นไปด้วยดีครับ แล้ว นี่อ้าวปากเข้ามือตัวเองไม่ อย่าตายควักเอาหัวใจควักเอาหัวใจออกมาเอาออกมาพิสูจน์มันก็เป็นคำพูดให้เธอ ไม่โอ้โหเหมือนกับอันนี้เราโดนเข็มฉีดยาครับผมต้องการกรรไกร หยิบออกมา ตัด โชะโชะ โอเคครับผมเหมือนจะเป็นไปด้วยดีนะฮะ เรียบร้อยครับ ถือว่าดีครับผม <laughs> เรามาเริ่มกันใหม่ครับผมเราต้องทำการหยิบเอาผ้านี้ออกครับตอนนี้ผมเล่นเป็นแล้วไม่มีทางตายไม่มีทางตายเอาหยิบออกมาเลยซิครับมา แค่เอาผ้าออกไปชั่วโมงนึงแล้วไหม โอเคครับผมเฮ้ยโอเคครับถือว่าดีครับ ถือว่าดีครับเอาปาดคอ ยกขึ้นก่อนยกขึ้นก่อนโอเค คราวนี้นะครับผมแล้วค่อยๆเจาะครับผม เนี่ย มึงใช้ให้เป็นหน่อยสิวะ <laughs> มึงก็ จี้ แป๊บนึงครับผมขอยัดวางก็จับดีๆก่อน โอเคครับผมปิวปิวโอ้โหเดี๋ยว มันหมุน อยู่เฉยๆโอเคครับเปลี่ยนมือครับ มานี่ โอเคถือว่าใช้ได้ครับอย่าเพิ่งบิดอย่าเพิ่งบิดเรียบร้อยครับผม โอเคครับผม ขั้นตอนแรกครับเอากระดูกออกครับ โอ้ เรียบร้อยครับผมเหมือนจะเป็นไปด้วยดีครับ โอเคครับ โอเคครับผมทิ้งไปได้ละอุปกรณ์นี้ ไร้สาระ ต่อไปนะครับผมเราต้องเอาเฮ้ย ยังวะเหลือตรงนี้ <laughs> อุปกรณ์กูหายอีก ค้อน ไม่ ค้อนกูละ ค้อน โถ่เอ้ยนี่ไง ปั่นมือกูไหมเนี่ย ที่มือกูไม่เป็นไรนะโอเคครับผม ไม่ติดอีก โอเคครับถือว่า ดีอยู่ครับผมมีผ้าติดมาด้วยครับเผื่อเลือด โอ้มองไม่เห็นมองไม่เห็น โอเคครับผมนี่ มือ โอเคตรงนี้ใช้ได้ ตัดตรงไหนออกเนาะตัดตรงนี้ออกเชาะเชาะเชาะ ถือว่าใช้ได้ครับ ตัดตรงนี้ออกครับ เหมือนเราต้องตัดอะไรสักอย่างเนาะ โอเคผมจะฉีดยาก่อนเนาะ เพื่อความดีงามเลิศประเสริฐศรีเฮ้ย ฉึก ฉีดยาชาครับผม ไม่เป็นไรมากไอ้นี่กรรไกรครับผมต้องการกรรไกรมือกูหัก โอเคครับได้กรรไกรมาแล้วครับผมหยิบแม่งทุกอันเลยเอาอันเดียว จังหวะนี้ครับ มันเจ้มจนมากครับต้องตัดอันนี้ออกครับ ต้องตัดอันนี้ออกจริงครับ ไม่เอาแม่งละ โอเคครับผมขั้นตอนต่อไปครับผมก็ ทำให้แผลเรียบร้อยครับผมโอเคครับเหมือนทุกอย่างจะอยู่ครบนะครับในนี้ถือว่าใช้ได้ครับผมทำการปิดแผลครับโอเคครับผม ใช้ได้เลยครับผมรู้สึกว่าคุณสมปองก็จะรอดแล้วนะ มีทุกอย่างครบเลยจริงๆอวัยวะครบทุกอย่างกลับเข้าไปกลับเข้าไปกลับเข้าไปโอเคครับผมทำการปิด ผมทำอะไรผิดพลาด มันเกิดอะไรขึ้น ทำไมคุณสมปองถึงไม่รอด คุณสมปองกับผม ชอบไปกิน ข้าวมันไก่ ที่ราชบุรีด้วยกัน ซึ่งเรื่องแบบนี้ไม่น่าเกิดขึ้นเลยจริงๆคุณสมปองเป็นเพื่อนที่ดีครับ ไม่ว่าเกิดอะไรขึ้น เขาจะคอยซื้อ ปาท่องโก๋ กับนมช็อกโกแลต มาให้ตอนผม ตีปิงปองเสร็จ ซึ่งคุณสมปองก็ไม่เคยรู้เลยว่า ผมตีปิงปองไม่เป็น ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามครับ คุณสมปองเป็นเพื่อนที่ดีครับผม วันนั้น หลังโรงเรียนเลิก เขาได้ เอามือแหย่เข้าไปรูตูดผม แล้วบอกว่า ของนายเนี่ย กำลังดีเลย ซึ่ง มันเป็นสิ่งที่ดีครับ ที่ผมได้รู้สึกมามันก็ถือว่าโอเคครับ ก็ ถึงวันนี้คุณสมปองจะตายนะครับผมก็ช่างหัวแม่มันดิ <laughs> โอเคครับ แล้วก็จบกันไปกับ Surgeon อะไรวะ Simulator นะครับผม การเกมผ่าตัดง่ายๆครับผม เล่นไม่ยากครับผม ครับผม ด่านแรกก็ผ่านกันไปแบบชิวๆนะ ก็ไม่มีการผิดพลาดอะไรทั้งนั้น ก็คุณสมปองก็ถือว่าโอเคนะไปอยู่ที่ที่เขาชอบ ครับผมก็อย่าลืมกด subscribe นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำต่อ ถ้าเกิดไม่ อยากให้ผมทำต่อใช่ไหมฮะ ก็กด subscribe ครับผม กูทำแน่ <laughs> โอเคครับผม แล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับผม เจอกันครับผม ลาก่อยครับ